เราไม่ควรเพิกเฉยต่อจิตสำนึกของเราแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 26 พฤษภาคม ปกป้องจิตสำนึกของคุณ มัทธิวบทที่ 13 ข้อ 15 เพราะว่าชนชาตินี้กลายเป็นคนมีใจเฉื่อยชา หูก็ตึง และตาของพวกเขาก็ปิด เกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตา จะได้ยินด้วยหู และจะได้เข้าใจด้วยจิตใจ แล้วจะหันกลับมา และเราจะรักษาพวกเขาให้หาย อ่านเพิ่มเติม มัทธิวบทที่ 13 ข้อ 14 ถึง 23
คำว่ามีใจเฉื่อยชาหมายถึงค่อยๆรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หรือค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงสภาพของหัวใจที่ไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดหรือถูกโจมตีในทันที แต่เป็นสภาพที่ถูกบ่มเพาะมาเป็นระยะเวลายาวนาน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรเพิกเฉยต่อจิตสำนึกของเราแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามการปกป้องจิตสำนึกจะช่วยรักษาใจของคุณให้ไวต่อพระเจ้าและจะช่วยไม่ให้ใจของคุณแข็งขึ้นกลายเป็นใจหิน ถ้าคุณรักษาความไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้แม้ในสิ่งเล็กๆคุณก็จะมีความเข้าใจและเติบโตขึ้นในพระเจ้ามากขึ้นจนถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์ การดำเนินในพระวิญญาณไม่ใช่ในเนื้อหนังจะส่งผลต่อการรับรู้ว่าพระเจ้ารักเรามากเพียงใด ถ้าเราทำบาปเป็นปกตินิสัยและไม่พยายามควบคุมเนื้อหนัง จิตสำนึกของคุณก็จะเป็นมลทินและกล่าวโทษตัวเอง พระเจ้าไม่เคยกล่าวโทษคุณเพราะว่าคุณคือบุตรของพระองค์และพระเจ้ารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข แต่จิตสำนึกของคุณเองที่จะปรักปรำตัวเอง ชีวิตในโลกนี้นั้นการตระหนักรู้ถึงความรักของพระเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันคือความเชื่อและมั่นใจว่าความรักของพระองค์จะช่วยเราให้ต่อสู้การทดลองให้ทำบาปและรักษาจิตสำนึกให้ถูกต้องและมีใจบริสุทธิ์ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อ21กล่าวว่า ท่านที่รักทั้งหลายถ้าใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเรา เราก็มีความมั่นใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า วันนี้ให้เราประกาศว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามพระเจ้ารักเราเสมอ เพื่อให้เรามั่นใจและก้าวไปข้างหน้าด้วยชีวิตที่พระเจ้าอยากให้เราเป็น คือชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความบาปและประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต
ให้เราเชื่อและมั่นใจว่าความรักของพระเจ้า จะช่วยเราให้ต่อสู้การทดลองให้ทำบาป และรักษาจิตสำนึกให้ถูกต้องและมีใจบริสุทธิ์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกรักษาใจให้มีจิตสำนึกที่ถูกต้องเสมอ อย่าให้ลูกมีใจแข็งกระด้าง ขาดความยำเกรงพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน